รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ ด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนื้อดีเลยค่ะ พี่เป็น feel แบบใส่คลุมแบบนี้นะคะ แต่เป็นชุดเดทนะ ลูกไม้เนื้อนี้เลยนะคะ พี่งานสวยมากๆลูกไม้เนื้อหนาอย่างดีเลย แล้วก็ซับในตรงเนื้อลูกไม้อย่างดีนะคะ พี่แขนใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบงานป้ายอย่างดี พี่งานเป็นคอกลมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บป้ายนิดนึงอะ งานตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ พี่แล้วก็เป็น feel ใส่คลุมแบบนี้ พี่ชายกระโปรงก็ไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆ ส่วนด้านหลังค่ะ พี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมเลย เป็นผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่ย้วย ผ้าไม่มีซับในด้านหลังนะคะ พี่ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ พี่ 40 41 นิ้วนะ ตัวนี้เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย พี่ทรงสวยมากๆ ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆ จะอกเล็กก็ใส่ได้ อกใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ พี่ตัวนี้หน้าผ้าเขา 50 ความยาว 40 41 นิ้ว รุ่นนี้หนูขอให้โปรพี่นะสำหรับคนที่ติดตามช่องหนูให้พี่แค่ 239 พอ กับงานป้ายอย่างดีนะ พี่เอาไปแค่ 239 ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสนะ และตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่รหัสจะอยู่ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยและซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมพี่ไม่ต้องกลัวเลยหนูให้พี่โปรแค่239ค่ะ สีส้มอิฐนะคะ พี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่สีนี้พี่เรียกว่าส้มชานะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุด 40 41 นิ้ว 239 เท่านั้นนะคะ พี่สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ให้พี่โปรพิเศษแค่239 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ผ้าดีมากๆ ผ้าลูกไม้อย่างดีซับในอย่างดีนะคะ พี่ตัวนี้หนูให้พี่แค่239 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้เท่านั้นค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ สีกรมค่ะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ สวยๆเลยลูกค้า สีนี้นะคะ พี่สีอ่อนกว่าจะเรียกสีส้มชานะคะ ตัวนี้และสีสุดท้ายค่ะ พี่สีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้หนูให้พี่แค่239 เท่านั้นพี่งานสวยมากๆเป็น feel แบบใส่คลุมแบบนี้นะคะ ลูกไม้อย่างดีแบบนี้ซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีเลยค่ะ พี่มั่นใจได้เลยตัวนี้ขอให้โปรพี่นะคะ พี่239 เท่านั้นค่ะงานป้ายสวยๆเลยตัวนี้คุ้มมากๆค่ะพี่เอาไปแค่239